ที่วัดป่าสุคะโต กับข้างนอกนะ โดยเฉพาะ เมืองใหญ่ๆเนี่ย มันมีความแตกต่างกันมาก คนที่เพิ่งมาจากข้างนอก จากเมือง แล้วก็มาอยู่ที่วัดป่าสุคะโตเนี่ย จะรู้สึกหรือสังเกตได้ถึงความแตกต่าง อย่างเช่นที่นี่เนี่ย สุขสบายน้อยกว่า หรือมองในแง่บวกคือว่ามันมีความเรียบง่ายมากกว่า ข้างนอกนี่มีความสุขสบายเยอะ แล้วก็มีความเร่งรีบ นะ ขณะที่ที่นี่เนี่ยชีวิตเนี่ยมันไม่เร่งรีบขนาดนั้น อาจจะเรียกว่าเนิบช้า ที่ชัดเจนอย่างนี้คือว่าข้างนอกเนี่ย มันมีเสียงอึกทึก เสียงนานาชนิด เสียงดัง แต่ว่าที่นี่ข้างในเนี่ย เสียงมันไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็เป็นเสียงธรรมชาติ เสียงลม เสียง ไผ่ ขัดสีกัน เสียงนกเสียงแมลง แต่ว่าไม่อึกทึก ความแตกต่างที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะนอกจากที่กล่าวมาเนี่ย ก็คือข้างนอกเนี่ยมันมีสิ่งเร้าเยอะ สิ่งเร้า ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย รวมไปถึงทางใจด้วย สิ่งเร้าที่ ทำให้เกิดความรู้สึก อร่อยอร่อยเพลิดเพลิน ตื่นเต้น หรือว่าสนุกสนาน ข้างนอกนี่มีเยอะมาก สิ่งเร้าหลายอย่างนี่มันมันไม่ส่งเสียงนะ มันไม่ส่งเสียงแต่ว่ามันก็สามารถจะเร้า ความรู้สึกของเรา จนบางที มันมีความระงมนะ ไปด้วยความรู้สึกนานาชนิด ซึ่ง บางความรู้สึกก็ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดี เช่นความโกรธความหงุดหงิด ความเครียดเนี่ย อันนี้ก็มักจะ เกิดจากสิ่งเร้าประเภท ข้อมูลข่าวสาร ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยผ่านตาผู้คนมากมายวันละ จำนวนมาก ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ สิ่งเร้าที่มันมีมากมายเนี่ย ท่ามกลางวิถีชีวิตในเมืองเนี่ยนะมันก็ทำให้ ผู้คนเนี่ย หลงติดไปโดยไม่รู้ตัว คนทุกวันนี้เนี่ย ติดสิ่งเร้ามาก และส่วนใหญ่ก็ไม่รู้สึกนะ จนกว่าจะมา อยู่ในสิ่งแวดล้อมนะอย่างวัดป่าสุคะโตเงี้ย พอมาอยู่ที่นี่เนี่ยนะ มันจะรู้สึกเลยนะใหม่ๆเนี่ยหลายคนจะรู้สึกอึดอัด รู้สึกอ้างว้างหรือบางทีรู้สึกเหงา เพราะว่า สิ่งเร้าที่เคยเสพ นะ จนติดเนี่ย มันไม่ได้เสพเหมือนก่อน ไม่ว่าจะเป็นหนังเพลง หรือว่า ข่าวสารเหตุการณ์บ้านเมืองเรื่องราวของผู้คน เรื่องราวของดารา เหล่านี้นะมัน พอไม่ค่อยได้เสพนะจากการมาอยู่ที่นี่เนี่ย ก็เกิดความรู้สึกอึดอัดขึ้นมา นั่นแหละเป็นสัญญาณนะ ของ อาการติดในสิ่งเร้า ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่รู้ตัว และอะไรก็ตามเนี่ยพอเราติดแล้วเนี่ย พอไม่ได้เสพเนี่ยมันก็จะมีอาการลงแดงนะ อย่างเช่นคนที่ติดเหล้าติดบุหรี่ติดยาเนี่ย หรือติดกาแฟก็ก็แล้วแต่ ถ้าเกิดไม่ได้เสพเนี่ยมันก็จะมีการ เรียกว่าลงแดง ปั่นป่วน บางทีไม่ใช่แค่เรื่องกายเดียวเรื่องใจด้วย คนที่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเนี่ย จากโลกภายนอกจากเมืองใหญ่ๆเนี่ยเช่นกรุงเทพเนี่ย จะรู้สึกได้นะ เกิดความเหงาเกิดความ อ้างว้างขึ้นมา จนอดรนทนไม่ได้นะ ต้องไปหาสิ่งเร้า ยิ่ง พอมาอยู่ที่นี่เนี่ยนะ เรา บางที พระที่บวชใหม่เนี่ยเราก็ ยึดโทรศัพท์มือถือนะ ไอ้มือถือเนี่ยมันเป็น อุปกรณ์ที่ นำพาสิ่งเร้า จากทั่วโลกนี่นะ มาสู่ชีวิตของเรา แต่ก่อนเนี่ยนะสิ่งเร้านี่มัน อาจจะอยู่ตามสถานที่ อาจจะอยู่ที่บ้านอาจจะอยู่ที่ศูนย์การค้า อยู่ที่ตลาดนะ แต่เดี๋ยวนี้นี่ ผู้คนนี่ สามารถจะพกพาสิ่งเหล่านี้ติดตัว เพราะนั้นก็เลยเล้า ตุ้นเราอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เช้านะจน ค่ำ ไม่เลือกที่นะแม้ในห้องนอน บางทีแม้กระทั่งในวัดนะ บางคนก็อาจจะ ลักลอบออกมา เพราะว่าทนไม่ได้นะกับสภาวะที่มัน ปราศจากสิ่งเร้านะเพราะมันดูโล่งมันดูว่างมันดูเหงา มันดูเงียบมันดูวังเวง จริงอยู่นะหลายคนเนี่ย มาวัดก็เพราะทนสิ่งเร้าไม่ได้ เพราะ รู้สึกรำคาญกับสิ่งเร้า ความอึกทึก เสียงดัง ชีวิตที่ มันมีแต่กระตุ้น นะให้เกิดอารมณ์ต่างๆ ไม่ใช่แค่ความสนุกสนานเพลิดเพลิน แต่รวมไปถึงความเครียด นะความหงุดหงิด นะ ความโกรธ นั่นก็มา แสวงหาสิ่งที่มัน สถานที่ที่มันไม่มีสิ่งนี้ เมื่อไม่มีสิ่งนี้เนี่ยเราก็เรียกว่าได้สัมผัสความสงบ แต่ละคนก็จะพบว่าเนี่ย พอมาถึงนี่แล้วเนี่ยนะ แม้จะไม่ชอบ ความอึกทึกคึกโครมเสียงดัง แต่พอไม่มี สิ่งเหล่านี้มากระทบเนี่ย มันก็เหงาเหมือนกันนะ บางคนนอนไม่หลับเลยนะเพราะมันเงียบเกินไป แต่ก่อนนี่ ที่บ้านเนี่ยกลางคืนนี่มีเสียงดัง จากเพื่อนบ้านจากถนน โอ้ทนไม่ได้ มาอยู่วัดดีกว่าหรือว่ามาอยู่ที่ที่มันเงียบสงบดีกว่า แต่ครั้นมาแล้วเนี่ยนะ พอมันเงียบมากไปพอมันเงียบมากไปเนี่ยหรือไม่มีเสียงพวกนี้เนี่ย ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะหรือว่ารู้สึก หงุดหงิดหรือว่า ไม่เป็นสุขเท่าไหร่ แม้กระทั่งสิ่งเร้าที่ มันทำให้เกิดความไม่พอใจ คนเราก็ติดนะ แล้วเราก็จะเรียกว่าขาดมันได้ยากโดยเฉพาะในช่วงแรกๆหลายคนเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเวลา เข้ามาในวัดเนี่ย ไม่ว่าจะที่นี่หรือที่ภูหลงเนี่ยนะ เขาจะรู้สึกมันวังเวงมาก และ เขาจะอึดอัดเพราะนั้นจะต้องส่งเสียงส่งเสียงพูดคุยส่งเสียงเอตโลกัน นะ เพื่อให้เพื่อขับไล่ความเงียบ ซึ่งเขารู้สึกว่ามัน มันดูวังเวง อันนี้ก็เรียกว่า เสพติดเหมือนกันนะสิ่งเร้าแม้ว่ามันจะเป็นเสียงดังเสียงอึกทึก คนที่มาจากในเมืองเนี่ยไม่รู้ตัวเหมือนกันนะว่าไม่ได้เสพเฉพาะสิ่งเร้าที่มันให้ความเพลิดเพลินความสนุก ความอร่อยอร่อย มันจะสิ่งกระตุ้นที่มัน อาจจะทำให้เกิดความ ว้าวุ่น หรือว่ามีเสียงที่ไม่พึงปรารถนาเนี่ยคือเสียงดังเนี่ย แต่พอจะขาดเสียงเหล่านั้นไปมันก็ รู้สึกกระสับกระส่ายเหมือนกัน ต้องใช้เวลาปรับตัวอยู่พอสมควรทีเดียว เป็นเพราะคนเราเสพติดสิ่งเร้าเนี่ยนะ เพราะนั้นไปอยู่ที่ใด นะที่มันไม่มีสิ่งกระตุ้นเร้าเนี่ยจะรู้สึกอึดอัด หรือในบางครั้งเนี่ยแม้กระทั่งอยู่บ้าน นะแต่ว่า มันไม่มีโอกาสที่จะไปหาสิ่งเร้าใหม่ๆนะอย่างโดยเฉพาะเช่นช่วงล็อกดาวน์เนี่ยนะ ทั้งที่อยู่บ้านมันก็สบายนะ โทรศัพท์มือถือก็มีใช้ นะโทรทัศน์ ก็มีนะสเตอริโอก็มี ก็ใช้สิ่งเหล่านี้นะมากระตุ้นเร้าปรนเปรอ แต่พอ ทำงี้ไปสักเดือนสองเดือนหรือว่าสามสี่เดือนเนี่ย มันเริ่มเบื่อแล้ว ไอ้สิ่งที่เคยเร้าเนี่ยเร้าจิตกระตุ้นใจเนี่ย ให้มีความสุขให้มีความตื่นเต้นเนี่ยมัน เริ่มจะ ไม่มีผลต่อจิตใจแล้ว เพราะว่า ใจเริ่มชาชิน อะไรก็ตามที่มันถูกเร้าบ่อยๆเนี่ย มันจะเกิดความด้านหรือชาขึ้นมานะ อย่างเช่นเท้าเราเนี่ยนะ ใหม่ๆบางคนเท้าก็บางนะ แต่ถ้าเดินเท้าเปล่าเหยียบพื้น เหยียบดินเหยียบหินเนี่ยอยู่บ่อยๆเนี่ย มันจะเริ่มด้าน หรืออย่าว่าแต่เท้าเลยนะ อวัยวะส่วนใดของผิวของเราเนี่ยส่วนใดก็ตามที่มันถูกหรือขัดสีนะกับ กับผ้าเนี่ยบ่อยๆเนี่ย มันก็จะด้าน พอด้านแล้วเนี่ยการรับรู้เนี่ยมันก็จะน้อยลง นะ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีนะคือมันทำให้เจ็บน้อยลงแต่ว่าความด้านบางอย่างเนี่ยมันทำให้ ความอร่อยอร่อยเนี่ยมัน หรือความตื่นเต้นเนี่ยมันเริ่มจืดจางลงไป ฟังเพลงบ่อยๆฟังเพลงซ้ำๆ มันก็เริ่มหมดเสน่ห์ดูหนังเรื่องเดียวหรือดูหนังอยู่เรื่อยๆบางคนดู Netflix เนี่ยทุกวันจนไม่รู้จะดูอะไร รู้สึกเบื่อขึ้นมาเลย เพราะว่า รู้สึกว่ามันซ้ำซาก อยากจะหาประสบการณ์ใหม่ๆเช่นออกไปสังสรรค์คลุกคลีกับผู้คน ไปสนุกสนานไป เที่ยวไปผจญภัย อันนั้นเป็นสิ่งเร้าแปลกใหม่นะที่มันจะช่วยทำให้เกิดความสุขเกิดความสนุกสนานขึ้นมา ถ้าเป็นของเดิมนี่มันชามันด้าน นะ อันนี้ก็เป็นโทษนะเป็นปัญหาของ ไอ้ความสุขที่เกิดจากสิ่งเร้าเนี่ย ก็คือว่า มัน พอเสพไปมากๆเนี่ย มันเริ่มหมดรสชาตินะ และถ้าไม่มีโอกาสที่จะไปแสวงหาสิ่งเร้าใหม่ๆมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ และอย่าว่าแต่ สิ่งเร้าที่ มันให้ความสุขหรือว่าความอร่อยอร่อยเลยนะ บางครั้งเนี่ย หากไม่มีสิ่งเร้าอย่างอื่นเลยนะ ก็ขอสิ่งเร้าที่มันกระตุ้นให้เกิดความ ทุกข์ก็เอานะ เพียงเพราะมันช่วยทำให้หายเบื่อหายเซ็ง นะ มันเคยมีการทดลองนะที่อเมริกาเมื่อ เจ็ดแปด ปีก่อนนะ ก็นักศึกษาเนี่ยกลุ่มหนึ่งจำนวนทั้งหญิงและชายเนี่ย ให้มาทำอะไรให้มานั่งเฉยๆ สิบห้านาที นะ ไม่ต้องทำอะไรนะ จะคิดอะไรเรื่อยเปื่อยก็คิดได้ ของเดียวคืออย่าหลับ แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ให้ทำอะไรเหมือนกัน ไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีหนังสือไม่มีดินสอปากกานั่งนิ่งๆนะ ทีแรกเนี่ยนะ เขาก็ มีการทดลองเริ่มต้นนะ ให้ เอาไฟฟ้าเนี่ยไปจี้เนี่ยที่ข้อเท้า นะ ก่อนที่จะนั่งสิบห้านาทีเนี่ยจี้ที่ข้อเท้าแล้วก็ถามความรู้สึกว่า ชอบไหม ร้อยต้องร้อยบอกไม่ชอบ เพราะมันเป็นไฟฟ้าที่มาจี้ทำให้ช็อกได้ แม้ไฟฟ้ามันจะไม่แรง แล้วก็ถามว่าเนี่ยถ้าจะ มีใครยอมจะจ่ายเงินเพื่อที่จะไม่ถูกไฟฟ้าช็อกไหม ส่วนใหญ่ก็พร้อมนะ เพราะว่ามันเจ็บเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้นั่งนะสิบห้านาที บอกว่าหลายคนนี่หงุดหงิดนะ รู้สึกรำคาญรู้สึกเบื่อ รู้สึกเป็นทุกข์มากเลย ครบสิบห้านาทีเขาถามเลยนะว่าเนี่ยถ้า จะเอาไฟฟ้าจี้เนี่ยเอาไหม หาไว้ต้องนั่งสิบห้านาทีอีกสิบห้านาที ไม่น่าเชื่อนะส่วนใหญ่นะ บอกว่าเอา นะเดี๋ยวผู้ชายเนี่ยนะสิบสองในสิบแปดคนเนี่ย บอกเอาเลยนะ เอาไฟฟ้ามาจี้เลย ผู้หญิงก็มีนะ แต่ว่าน้อยหน่อยนะ ไม่ถึงครึ่ง ทำไมเนี่ยถึงอยากให้เอาไฟฟ้ามาจี้ที่ข้อเท้าทั้งที่มันเจ็บ ก็เพราะมันดีกว่าอยู่เปล่าๆดีดีกว่าอยู่เปล่าๆ อยู่เปล่าแล้วเนี่ยมันเบื่อมันเซ็งมัน ทุกข์นะ เพราะมันไม่มีสิ่งเร้าถ้าไม่มีสิ่งเร้าในทางบวกหรือสิ่งกระตุ้นในทางบวกก็ สิ่งกระตุ้นในทางลบก็เอานะ ไฟฟ้าจี้เนี่ย ให้มันเจ็บ มันเจ็บก็ยังดีกว่า อยู่เปล่าๆอยู่ว่างๆนะ มันเป็นขนาดนี้นะ ฉะนั้น สิ่งเร้าบางอย่างเนี่ย ที่เราไม่ชอบเนี่ย แต่ถ้าถ้าว่าต้องอยู่เฉยๆอยู่ว่างๆโดยที่ไม่มีอะไรมาเร้าเลยเนี่ย คนจำนวนไม่น้อยก็ขอเอานะ เอาสิ่งเร้าเนี่ยมา เพราะทนไม่ได้กับความ รู้สึกว่างๆ เพราะมันชวนให้เบื่อ ชวนให้เหงา ชวนให้หงุดหงิดชวนให้กระสับกระส่าย มันก็แปลกนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนอย่างนี้คนสมัยใหม่นี่เป็นอย่างนี้กันเยอะ แม้กระทั่งคนที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่นะ นะ ทั้งที่ไม่ชอบเสียงดังนะ แต่พอมาอยู่ที่นี่ก็รู้สึกว่าขาดเสียงดังไม่ได้ อย่างน้อยก็ในช่วงแรกๆนะ มันรู้สึกนอนไม่หลับ และทั้งๆที่รู้สึกรำคาญกับความคิดนะรู้สึกว่า มันคิดเยอะเหลือเกินนะอยู่ที่บ้านเนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ยมันคิดเยอะเหลือเกินมาที่นี่หวังจะให้ ความคิดมันสงบลง แต่พอมาอยู่เอาเข้าจริงๆนะพอมาปฏิบัติเนี่ย มันอดไม่ได้นะที่จะหาเรื่องคิด ทั้งที่ไม่ชอบนะไอ้ความคิดเนี่ยมันฟุ้งซ่าน นะ อุตส่าห์มาเพื่อที่จะ หาทางทำให้ความคิดมันสงบ แต่พอมาอยู่จริงๆเนี่ย รู้สึกมันเหงานะ ถ้าไม่มีความคิดออกมาเลยนี่มันรู้สึกเบื่อมากนะ หาเรื่องคิดนะ ยิ่งปฏิบัติเนี่ยยิ่งมาใหม่ๆเนี่ย แล้วถ้าอยู่คนเดียวเนี่ย นะไม่มีสิ่งเร้าอย่างอื่น ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับใครเนี่ยมันอดไม่ได้ที่จะหาเรื่องคิด เพราะว่าความคิดมันก็เป็นตัวกระตุ้นเราจิตใจเหมือนกันนะ มันไม่ใช่แค่ เสียงเพลงหรือว่าหนังหรือข้อความที่เห็นทางโทรศัพท์ ไอ้ความคิดก็เป็นสิ่งเร้าอย่างหนึ่งนะที่หลายคนรู้สึกว่าขาดไม่ได้ ทั้งที่ไม่ชอบนะ แต่ว่า พออยู่เปล่าๆอยู่ว่างๆนี่ก็อดไม่ได้ที่จะหาเรื่องคิด นะ แต่ยิ่งคิดเนี่ยก็ยิ่ง รำคาญรู้สึกหงุดหงิด นะมัน มันเป็นภาวะที่ เรื่องไม่ถูกนะ อันนี้เพราะว่านะยังติดสิ่งเร้า แต่ว่าถ้าปฏิบัติไปปฏิบัติไปหรืออยู่ไปนานๆเนี่ยนะ มันจะเริ่มนะ ปรับตัวได้ หรือว่าคุ้นชินนะกับความสงบ นะกับความเงียบ กับการหรือภาวะที่ปราศจากสิ่งเร้า ตรงนี้แหละนะถ้าเราให้เวลากับมันเนี่ย อาการเสพติดสิ่งเร้าไม่ว่าบวกหรือลบนี่มันก็จะค่อยๆลดลงลดลง และเริ่มจะรู้สึก พึงพอใจกับความสงบ และยิ่งปฏิบัติถูกนะ รู้จักวางใจได้ถูกเนี่ย ความคิดมันก็จะน้อยลงหรือถึงไม่น้อยลงแต่ว่าก็จะรู้ทันความคิดได้มากขึ้น ยิ่งไม่มีสิ่งเร้ามากระตุ้นความคิดมันก็น้อย ก็เริ่มพบจากความสงบในจิตใจ ตอนนี้ก็เริ่มนะเริ่มจะเกิดความพอใจขึ้นมาแล้ว ใหม่ๆนี่อึดหงุดหงุดหงิดนะอึดอัดนะ ที่มันเงียบไปที่มันว่างไป ไม่มีสิ่งเร้า แต่ตอนหลังเนี่ยเออกลับพึงพอใจนะ แต่ก่อนนี้ต้องดิ้นรนไปหา สิ่งเร้าเช่นเสียงเพลง หรือว่าการพูดคุยกับคน ให้มันมีชีวิตชีวามีความตื่นเต้นแต่ตอนหลังนี่ อยู่คนเดียวก็อยู่ได้นะ อันนี้มันเป็นธรรมชาติคนเรานะที่เริ่มปรับตัวได้ถ้าว่าเราให้เวลา และยิ่งถ้ารู้จัก ภาวนานะ พอเริ่มความเริ่มพบความสงบเนี่ยก็จะพบว่าโอ้มันมันดีกว่า ไอ้ความเพลิดเพลินสนุกสนานจากสิ่งเร้าเยอะเลยในความสงบเนี่ย แต่พอสงบไปถึงจุดหนึ่งก็ต้องระวังนะ เพราะว่า มันจะกลายเป็นติดความสงบขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็กลายเป็นปัญหาเหมือนกัน นะ กลายเป็นติดความสงบ นะติดสงบนี่หมายความว่าไงหมายความว่าไปเพลินกับความสงบ อันนี้กลายเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะ เสพติดสิ่งเร้า มันก็ไม่ดีนะ อย่างที่พูดไป แต่สิ่งที่ดูเหมือนตรงข้ามคือความสงบปราศจากสิ่งเร้าเนี่ย และทำให้ใจมันสงบเนี่ย ถ้าติดนะมันก็สร้างปัญหาเหมือนกันนะ เพราะวันไหนเนี่ยไม่สงบขึ้นมาเนี่ยโอ้โหจะรู้สึกหงุดหงิดมากเลย เมื่อวานนี้ปฏิบัติดีเหลือเกินแต่วันนี้ทำไมไม่สงบเหมือนเมื่อวาน ที่จริงมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่นะแต่ว่าหลายคนจะรู้สึก หงุดหงิดไม่พอใจ ทำไมมันไม่สงบเหมือนเมื่อวาน หรือบางทีเนี่ย มันเริ่มทุกข์ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติแล้ว เพราะว่าความอยากสงบเนี่ย พอมีความอยากสงบเข้าเนี่ย การปฏิบัติก็เริ่มจะกลายเป็น เคร่งเครียดขึ้นมา แทนที่จะปฏิบัติสบายๆ ก็กลายเป็นหน้าดำคร่ำเคร่ง กลายเป็น เกิดความทุกข์ขึ้นมาเลย เกิดความไม่สงบ นะ เพราะอยากสงบนั่นแหละ ยิ่งอยากสงบเท่าไหร่เนี่ยนะมันก็โอกาสที่จะเกิดความไม่สงบ เกิดความเครียดเกิดความผิดหวังเกิดความหงุดหงิดก็เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าวางใจถูกนะเออ ไม่ได้ปรารถนาความสงบ นะ การปฏิบัติมันก็ สามารถจะนำพาให้เราได้พบกับความสงบได้ แต่พอพบความสงบแล้วก็ต้องมีสตินะ อย่าไปเพลินกับความสงบ นะ สงบแล้วสงบแล้วหลงอยู่ในความสงบนี่ มันแย่กว่าฟุ้งแต่รู้ว่าฟุ้งนะ คนไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ อยากได้ความสงบ แต่ถ้าสงบแล้วเนี่ยติดในความสงบหรือหลงอยู่ในความสงบเพลินในความสงบเนี่ย อันนี้มันแย่กว่า มีความฟุ้งขึ้นมาในใจแต่ว่าเห็นมันรู้ทันมัน พอเมื่อรู้ทันมันเนี่ยนะ มันก็ทำให้สติเราเติบโต และมันทำให้เรามีความรู้สึกตัวได้ไว ถ้าสงบเนี่ยก็ให้รู้นะว่าสงบ มันมี ความมันมีสุขเวทนาเกิดขึ้นก็เห็นมันนะไม่จมเข้าไปในมัน และถ้าว่าเรา มีสตินะมีความรู้สึกตัว ในขณะที่ความสงบเกิดขึ้นในใจ นะ ในขณะที่ความคิดมันไม่ผุดขึ้นมาในขณะที่อารมณ์อกุศลมันไม่รบกวน ไอ้ความรู้สึกตัวอย่างนี้แหละ หรือคุณภาพจิตแบบนี้แหละนะที่มันจะทำให้เราเนี่ย พอถึงเวลาที่มันมีสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นเช่นเสียงดังเนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะ รักษาใจให้สงบได้ เสียงดังนี่มันไม่ได้รบกวน เรานะ ไอ้ความหงุดหงิดความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจาก ท่าทีที่ไม่ถูกต้องนะต่อเสียงดัง นะ เช่นไปสู้รบตบมือกับมันไปผลักไสมันมีความรู้สึกลบกับเสียงดัง เสียงดังเนี่ยถ้าเราเฉยๆกับมันยอมรับมันหรือว่ามีสติเห็นใจที่กระเพื่อมขึ้นมา อันนี้เนี่ย มันจะไม่มารบกวนจิตใจมาก แต่ที่คนเป็นทุกข์กันเนี่ยเพราะว่า ใจเนี่ยไปผลักไสไปสู้รบนะไปทะเลาะกับเสียง เสียงดังจริงโว้ย นะ มีความรู้สึกผลักไสเสียงที่มากระทบหู ตรงนี้แหละนะที่มันทำให้ เกิดความหงุดหงิดเกิดความไม่พอใจขึ้นมา และที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าขาดสติ ไม่รู้สึกตัว ไม่รู้ว่า จิตมันมีอาการอย่างไรต่อเสียงที่มากระทบ แต่ถ้าเรามีความมีสติมีความรู้ตัวนะ เสียงดังก็ดังไปนะแต่ว่าใจก็สงบได้ นะมันเป็นความสงบที่ ไม่ต้อง พึ่งพิงสิ่งภายนอก ล้วนๆเลยก็ได้ เพราะนั้นแม้จะมีสิ่งเร้ามากมายนะแต่ว่าใจก็สงบได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องสงบต่อเมื่อขาดสิ่งเร้า ไม่ใช่ว่าจะต้องสงบก็ต่อเมื่อไม่มีสิ่งกระตุ้น ให้ใจ มันเกิดอารมณ์ขุ่นมัวหรือเกิดความอยากเกิดความโกรธ ไม่จำเป็นนะ แม้จะมีสิ่งเร้านะแต่ว่าใจก็ยังสงบได้ อันนี้มันเกิดขึ้นได้จากการที่เมื่อถึงเวลาที่ มีความสงบเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ติดมัน นะไม่หลงเพลินในมัน รู้นะ ว่าสงบ นะ พอถึงเวลาไม่สงบก็รู้ว่าไม่สงบ และพอถึงเวลาที่มีอะไรมากระทบ จิตกระเพื่อมจิตผลักไสก็รู้มัน การรู้ชนิดที่ทำให้การปล่อยการวางเกิดขึ้นได้ หรือจะเรียกว่าแค่ยอมรับมันเฉยๆแค่ยอมรับมันมันจะดังก็ดังไปยอมรับมัน ใจก็สงบได้ อันนี้เรียกว่าสงบได้ทั้งๆที่มีสิ่งเร้านะเพราะว่ารู้ทันมัน ไม่ใช่ว่าต้องสงบเพราะไม่มีสิ่งเร้า ไม่มีสิ่งกระตุ้นเท่านั้น อันนั้นมัน ยังไม่พอนะ เราต้องไปถึงขั้นที่ว่ามีสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้น หรือสิ่งที่กระทบนะแต่ว่า ก็ยังรักษาใจสงบได้ อันนี้เรียกว่าเพราะอะไรเพราะไม่ติดทั้ง สิ่งเร้าแล้วก็ไม่ติดทั้งความสงบ